สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่นาติดคลองส่งน้ำไส้ไก่มานำเสนอนะครับ สำหรับน้ำเส้นนี้นะครับจะมาจากอ่างกักเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองนะครับผม น้ำตรงบริเวณนี้จะมีใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ และนาบริเวณนี้ครับ จะเป็นนาปีทำนาได้ปีละ 2-3 ครั้งเลยทีเดียวครับ รูปร่างที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยด้วยนะครับ ติดถนน 2 ด้านเลยครับสำหรับถนนนะครับจะเป็นทางสาธารณประโยชน์จะเป็นถนนคันคลองครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ด้านหน้าและด้านข้างแปลงที่ดินครับ แต่อาจจะมีวัชพืชขึ้นปกคลุมนะครับทำให้เห็นคลองน้ำไม่ชัดเจนครับผม สำหรับตรงบริเวณนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคันคลองนะครับ ลักษณะถนนจะเป็นถนนหินลูกรังนะครับ แต่ว่าการเดินทางช่วงนี้ครับ เนื่องจากมีฝนตกครับ การเดินทางถนนก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เข้าออกสะดวกจริงๆ น่าจะเป็นรถปิกอัพนะครับ รถเก๋งไม่น่าจะเข้าได้ครับ สำหรับในแปลงนาแปลงนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าของที่เขาไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ เนื่องจากเจ้าของที่ต้องการที่จะขายที่นาแปลงนี้นะครับ จึงไม่ได้ทำผลผลิตต่อครับ สำหรับที่นาแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน บ้านไร่ โคกไร่หนองนา หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นาแปลงนี้จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ที่นาแปลงนี้นะครับจะใกล้ถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้าน ใกล้วัดใกล้โรงเรียน ร้านค้า ร้านอาหารเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรครับ ใกล้ถนนลาดยางในชุมชน 2 กิโลเมตร ถนนตัดใหม่หมายเลข 290 3 กิโลเมตร หรือว่าจะใกล้มอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินของเราเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และตรงบริเวณนี้ครับคือถนนมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน ที่ใช้เดินทางไปกรุงเทพได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตอนนี้เปิดใช้งานชั่วคราวแล้วนะครับ ตรงบริเวณต้นทางอำเภอปากช่องถึงปลายทางจังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นรอยต่อระหว่างตัวอำเภอเมืองขามทะเลสอและตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับตัวอำเภอเมืองโคราชนะครับจะใกล้ตำบลโคกกวดนะครับ ซึ่งมีสถานีรถไฟโคกกวด โรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับ แล้วก็แหล่งชุมชนอีกมากมาย ใกล้เพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ แต่ถ้าจะเป็นใจกลางตัวอำเภอเมืองโคราชจริงๆ ประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ตัวอำเภอเมืองขามทะเลสอเพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ และตรงบริเวณนี้จะเป็นตัวอำเภอเมืองขามทะเลสอครับที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับ จะใกล้ที่ดินเพียงแค่ 4 กิโลเมตรครับ ตรงบริเวณนี้จะมีเซเว่นโลตัสธนาคาร โรงพยาบาล โรงเรียน หรือว่าสถานที่ราชการต่างๆนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 260 กิโลเมตรครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามแมนมาได้เลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เนื้อที่ 2 ไร่เจ้าของที่ร้องขาย 500,000 บาทยกแปลงนะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ